ประกาศจ้างงาน 10,000 อัตรา เงินเดือน 18,000 บาท หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง NR New ยิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ เมื่อวันที่ 8 มิถุนายน 2564 คณะรัฐมนตรีเห็นชอบแนวทางการจัดสรรกรอบอัตรากำลังและกลไกการบริหารจัดการ พนักงานราชการเฉพาะกิจจำนวน 10,000 อัตรา เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 และเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และบรรเทาการว่างงานของบัณฑิตจบใหม่ในระยะสั้น สำหรับอัตรา 10,000 อัตราที่จะจ้างงานนั้น จะอยู่ในกลุ่มงานบริหารทั่วไป กลุ่มเป้าหมายคือ ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ส่วนหน่วยงานที่ขอรับการจัดสรรอัตรากำลัง จะเป็นหน่วยงานในราชการบริหารส่วนภูมิภาค ระดับจังหวัด หรือหน่วยงานในราชการบริหารส่วนกลาง ที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคที่เป็นหน่วยปฏิบัติ โดยเป็นส่วนราชการที่มีภารกิจสำคัญ และเร่งด่วนจำนวน 28 ส่วนราชการ ระยะเวลาการจ้างงานไม่เกิน 1 ปี นับตั้งแต่วันที่ทำสัญญาจ้าง หรือไม่เกินวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2565 และไม่มีการต่อสัญญาจ้าง ได้รับอัตราค่าตอบแทน 18,000 บาทต่อเดือน ตลอดสัญญาการจ้างงาน ตามแผนของหน่วยงานราชการจะเริ่มดำเนินการเพื่อจ้างในเดือนมิถุนายนนี้ และในส่วนของราชการจะรายงานผลการจ้างงานภายในวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 สรุปสั้นๆอีกครั้งนะคะ จ้างงาน 10,000 อัตรา เป็นพนักงานราชการเฉพาะกิจ เงินเดือน 18,000 บาท คุณสมบัติจบปริญญาตรี ระยะเวลาจ้างงาน 1 ปี หรือไม่เกินวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2565 ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยราชการบริหารส่วนภูมิภาคระดับจังหวัด หรือส่วนกลางที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคที่เป็นหน่วยปฏิบัติ โดยมีภารกิจสำคัญและเร่งด่วนจำนวน 28 ส่วนราชการ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 2. กระตุ้นเศรษฐกิจ 3. บรรเทาการว่างงานของบัณฑิตจบใหม่ในระยะสั้น ขอขอบคุณข้อมูลจากคุณกวาง ไตรศุลี ไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี จากหน่วยงานราชการ